ความต่างของคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนธรรมดาคืออะไรรู้ไหมครับ การเรียงลำดับความสำคัญนั่นเองนะครับเพื่อนๆ การเรียงลำดับความสำคัญในเรื่องต่างๆ การเรียงลำดับความสำคัญใน งานต่างๆ การเรียงลำดับความสำคัญในชีวิต ทุกอย่างควรจะต้องมีการเรียงลำดับความสำคัญก่อนและหลังนะครับ สำคัญมาก สำคัญน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอันนี้ให้เพื่อนๆฟัง สมมุตินะครับ ถ้าวันนี้เรา กำลังเลี้ยง ลูกน้อยอยู่ในบ้านหลังนึงนะครับ แล้ว ลูกน้อยก็แล้วเราแล้วแล้วเราก็ไปชงนมให้ลูกน้อยนะครับ แล้วนอกบ้านฝนก็กำลังตก นะครับ แล้วทีวีก็เปิดอยู่นะครับ แล้วโทรศัพท์ก็ดัง ทีวีก็เสียงดัง ฝนข้างนอกก็กำลังตก แล้วเราก็มีตากเสื้อผ้าอยู่นอกบ้าน ลูกก็ร้องหิวนม เราก็รีดเสื้อผ้าอยู่ ครั้งแรกที่ผมได้ยินคำถามนี้ อาจารย์ถามผมว่า คุณจะเลือกไปทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก ปิดทีวี ไปเอานมมาให้ลูกกิน หรือว่าไปเก็บเสื้อผ้าตากอยู่ หน้าบ้าน เอาเตารีด เก็บเตารีดก่อน หรืออะไร อาจารย์บอกไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ทุกคนก็ลมระดมความคิดตอบ เออ เอานมให้ลูกกินก่อน เพราะลูกร้อง ปิดทีวีก่อน ทีวีเสียงดัง ไปรับโทรศัพท์ก่อน มี มีธุระด่วนนะครับ ทุกคนล้วนกันตอบ ผมก็พยายามคิดคำถาม เอ้ย ผมก็พยายามคิดคำตอบที่มัน ที่มันจะ เพราะผมเชื่อว่ามันต้องมีคำตอบที่ดีที่สุดอะ ที่อาจารย์บอกว่าไม่มี ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ว่าต้องมีคำตอบที่ดีที่สุด ผมก็ เออ ผมบอกว่าผมไป ผม ผมให้คำตอบว่าไปเก็บเสื้อผ้าข้างนอกบ้านก่อน เพราะว่าเดี๋ยวผ้ามันจะเปียก นะครับ ลูกน่าจะรอได้ ผมก็ทุกคนก็ให้เหตุผล สุดท้ายอาจารย์บอกไม่มี ไม่มี ไม่มีผิด ไม่มีถูก แต่ว่าอาจารย์ได้เฉลยว่า ถ้าเกิดเราค่อยๆคิดพิจารณาดีๆ เราควรจะ เอาเตารีดออกจากเสื้อผ้าก่อน เพราะว่าผ้ามันจะไม่ไหม้ โอ้ หลังจากนั้นผมเหมือนแบบ โลกเปลี่ยน เบิกเนตรอะครับ ตาสว่างว่าเนี่ยคือคุณค่าของการเรียง เรียงลำดับความสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเรากำลังเป็นผู้จัดการเข้าไปในโรงงานหนึ่งโรงงาน หรือเราเพิ่งได้รับมรดก เข้าไปใน ในกิจการที่บ้าน ปัญหามันมีร้อยแปดพันอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเรารู้จักโฟกัส หรือว่าเรียงลำดับความสำคัญนะครับ เราหาหัวใจของมันว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่จะส่งผลเสียมากที่สุด และเราทำมันก่อน แล้วเรื่องปมอื่นๆมันจะค่อยๆคลี่คลายไปเองนะครับ เพื่อนๆ ก็หวังว่าคลิปนี้ <laughs> จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าคงต้องลาไปก่อนแล้ว เพราะว่า น้องเป็ดน้องห่านเขา <laughs> เขากำลังเคลิบเคลิ้มมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมนัทถ้าคิดว่าดีก็ทำมันซะลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย